อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอผมอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์ วันนี้เนี่ยผมจะนำทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบนะครับของประเทศรัสเซียที่ได้มีการเข้าประจำการในกองทัพจีนอีกด้วยนะครับ เครื่องบินตัวนี้เนี่ยเรารู้จักกันในนามว่าเป็นเครื่องบิน su30 นะครับ โดย su30 เนี่ยถือเป็นสุดยอดเครื่องบินรบอีกรุ่นของประเทศรัสเซียเลยทีเดียว โดย su30 เนี่ยมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายประการนะครับ เช่น สามารถนั่งได้ถึง สอง คนนะครับ และเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากโมเดล ซู ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง su30 เนี่ยได้รับความสนใจและมีการสั่งซื้อเข้าประจำการในบางประเทศนะครับ เช่น จีน อินเดีย มาเลเซีย เวเนซุเอลา แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย su30 เนี่ยเมื่อดูจากภายนอกนะครับ จะมีรูปร่างที่คล้ายกับ ซู ยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามนะครับ su30 เนี่ยได้มีความแตกต่างจาก ซู ยี่สิบเจ็ด ตรงที่ว่า su30 เนี่ยได้มีการปรับปรุงระบบการต่อสู้ต่างๆ รวมไปถึงระบบอาวุธต่างๆเนี่ยให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ su30 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับหรือมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานะครับ รุ่น เอฟ สิบ ห้า อี Strike Eagle su30 เนี่ยยังมาพร้อมกับปืนกลที่น่าเกรงขามนะครับ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร บรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด ที่สำคัญเนี่ย su30 เนี่ยยังสามารถบรรทุกระบบมิสไซล์นะครับ ที่สามารถทำการโจมตีจากอากาศสู่อากาศ หรืออากาศสู่พื้นดินได้ รวมไปถึงยังสามารถติดตั้งระบบทิ้งระเบิดนะครับ ที่มีความแม่นยำสูงที่ล็อกเป้าด้วยระบบเลเซอร์ได้อีกด้วย ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า su30 เนี่ยเป็นเครื่องบินรบที่มีความน่าเกรงขามนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่ ที่สำคัญเนี่ย su30 นะครับยังสามารถทำการบินนะครับได้ไกลถึง สามพัน กิโลเมตร และสามารถปฏิบัติภารกิจการรบบนท้องฟ้าได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ถือได้ว่าเป็นอัตราระยะทางนะครับ แล้วก็ชั่วโมงที่บินเนี่ยถือว่านานพอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าครองน่านฟ้าได้เลย แต่ข้อเสียของ su30 เนี่ยจะอยู่ที่ตรงที่ค่าค่าบำรุงรักษานะครับ อาจจะสูงหน่อยเพราะว่าเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่นะครับกองทัพไทยเราเนี่ยเท่าที่ดูมานะครับได้ซื้อกริพเพนขึ้นมานะครับ ซึ่งกริพเพนเนี่ยเขาก็เคลมไว้เลยนะครับว่าสามารถต่อกรกับเครื่องบินซูเนี่ยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราจะมาดูข้อมูลทางเทคนิคของ su30 กันบ้างนะครับ su30 เนี่ยผู้ผลิตก็คือประเทศรัสเซียนะครับ เข้าประจำการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ใช้นักบินเนี่ยสองนาย ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า su30 เนี่ยยังเพิ่งเป็นข่าวในไม่นานมานี้นะครับ ที่มีข่าวความขัดแย้งระหว่างเอ่อประเทศไต้หวันกับจีนนะครับ su30 เนี่ยก็เป็นเครื่องบินรบที่มีบทบาทในความขัดแย้งนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ